สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูฮันนี่อีกแล้วนะคะ ค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้กันในหน่วยผักผลไม้ใช่ไหมคะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูฮันนี่จะมาชวนเด็กๆ เรียนรู้ในเรื่องวิธีการรับประทานและรสชาติของผลไม้ค่ะเด็กๆ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหาในวันนี้กันนั้น เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันก่อนนะคะเด็กๆ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะวันนี้นะคะ คุณครูจะมาชวนเด็กๆทำกิจกรรมเคลื่อนไหวตามคำสั่งกันค่ะ โดยให้เด็กๆทุกคนนะคะ ตั้งใจฟังคำสั่งจากคุณครูค่ะ ว่าคุณครูนั้นมีคำสั่งและให้เด็กๆทำอย่างไรบ้าง มาฟังกันเลยดีกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าคุณครูเคาะจังหวะรัวๆแบบนี้นะคะ ก็ให้และพูดคำว่าแอปเปิลนะคะ ก็ให้เด็กๆกระโดดอยู่กับที่แบบเร็วๆค่ะ แบบนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณครูเคาะจังหวะแบบช้าๆ และพูดคำว่ากล้วย ก็ให้เด็กๆเดินอยู่กับที่แบบช้าๆแบบนี้นะคะ และถ้าเกิดว่าคุณครูเคาะจังหวะรัวๆ และพูดคำว่าแอปเปิลก็ให้เด็กๆวิ่งอยู่กับที่แบบเร็วๆค่ะ แบบนี้ค่ะ ฟังทันกันไหมคะเด็กๆ ถ้าอย่างนั้นเรามาทวนคำสั่งกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ถ้าเกิดคุณครูเคาะจังหวะแบบรัวๆ และพูดคำว่าแอปเปิลก็ให้เด็กๆกระโดดอยู่กับที่แบบเร็วๆนะคะ ถ้าเกิดคุณครูเคาะจังหวะแบบช้าๆ และพูดคำว่ากล้วย ก็ให้เด็กๆเดินอยู่กับที่แบบช้าๆค่ะ และถ้าเกิดคุณครูเคาะจังหวะรัวๆ และพูดคำว่ามะม่วงให้เด็กๆวิ่งอยู่กับที่แบบเร็วๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ตั้งใจฟังคำสั่งกันนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม มะม่วง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำสั่งต่อไปนะคะ กล้วย อย่าวิ่งนะคะเด็กๆ คำสั่งนี้คุณครูให้เดินอยู่กับที่แบบ ช้าๆอีกคำสั่งหนึ่งนะคะ แอปเปิ้ล เก่งมากเลยค่ะเด็กๆทุกคน เรามาทำพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมตั้งใจฟังสัญญาณ และฟังคำสั่งจากคุณครูให้ดีนะคะ ว่าคุณครูเคาะจังหวะแล้วจะต้องมีคำสั่งอะไรด้วยค่ะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยนะคะ แอปเปิ้ล กล้วย มะม่วง เก่งมากเลยค่ะ ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเสร็จไปแล้ว ต่อไปเรามาทบทวนเบนยิม เพลงปลูกผักกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกทำเบนยิมกันบ่อยๆนะคะ เพราะว่าเบนยิมจะช่วยพัฒนาสมองของเราค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทบทวนท่าเบนยิมพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ
ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำ BBL เพลงปลูกผักกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูท่ากันก่อนนะคะ มันจะมีทั้งหมด 4 ท่าค่ะ 1 2 3 4 ได้ไหมคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาร้องเพลงประกอบจังหวะกันนะคะ ปลูกผักปลูกผักปลูกผัก ทำสวนครัวไม่ต้องกลัวอดผัก ปลูกอะไรก็ต้องรู้หลัก ปลูกอะไรจะต้องรู้หลัก จึงจะได้ผัก มาต้มแกงกิน จึงจะได้ผัก มาต้มแกงกิน ทำได้ไหมคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ
ทบทวนกิจกรรมเบนยิมเพื่อพัฒนาสมองของเราไปแล้วนะคะ คุณครูว่าเด็กๆเนี่ยพร้อมที่จะเรียนรู้เนื้อหาของวันนี้กันแล้วค่ะ เนื้อหาของวันนี้ที่เราจะเรียนรู้กันก็คือเรื่องวิธีการรับประทานและรสชาติของผลไม้ค่ะเด็กๆ เด็กๆอาจจะไม่เคยสังเกตใช่ไหมคะ ว่าผลไม้ที่เราทานเป็นประจำเนี่ยมันมีวิธีการรับประทานหรือเปล่า หรือว่ามันมีรสชาติที่แตกต่างกันอย่างไรบ้าง ถ้าเด็ก ก็สงสัยเหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยดีกว่านะคะ
วิธีการรับประทานและรสชาติของผลไม้ วิธีการรับประทานผลไม้อย่างถูกต้องนะคะ อันดับแรกเลย ก็คือจะต้องนำผลไม้มาล้างให้สะอาดก่อนค่ะ และผลไม้ชนิดใดนะคะที่มีเปลือก ก็จะต้องนำมาปลอกเปลือกให้เรียบร้อยก่อนนะคะเด็กๆ ผลไม้ที่มีเปลือกที่เรามักจะเห็นบ่อยๆ นั่นก็คือ ส้มนะคะ แล้วก็มะม่วงค่ะ วิธีการรับประทานผลไม้นะคะ เรานิยมนำผลไม้มารับประทานกันแบบสดๆค่ะ แล้วเรานะคะก็นิยมนำผลไม้มาคั้นนำเป็นน้ำผลไม้อีกด้วยค่ะ ผลไม้ก็ยังสามารถนำมาทำเป็นของหวานได้อีกด้วยนะคะ และยังสามารถนำมาทำเป็นขนมรูปแบบต่างๆ น่าอร่อยมากเลยนะคะเด็กๆ นอกจากทำเป็นของหวานหรือว่ารับประทานสดแล้ว ผลไม้บางชนิดก็สามารถนำมาทำเป็นอาหารได้อีกด้วยค่ะ รสชาติของผลไม้นะคะ ผลไม้ที่มีรสหวานที่เด็กๆอาจจะเคยเห็นกันบ่อยๆ ก็มีมะม่วง กล้วยค่ะ เงาะก็มีรสชาติหวานนะคะ ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวที่เด็กๆเคยเห็นบ่อยๆ ก็จะมีกีวี ส้ม และสับปะรดก็มีรสเปรี้ยวนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เรียนรู้วิธีการรับประทานผลไม้ไปแล้ว และรสชาติของผลไม้มีทั้งหมดกี่รสชาติคะ ผลไม้ส่วนใหญ่นะคะ มีทั้งหมด 2 รสชาติใช่ไหมคะเด็กๆ ก็คือ 1. ผลไม้ที่มีรสชาติหวาน และ 2. ผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวค่ะ เพราะฉะนั้นงานมอบหมายในวันนี้ คุณครูอยากให้เด็กๆ ลองเลือกผลไม้มาคนละหนึ่งอย่าง จากนั้นชิมผลไม้ และอัดคลิปวิดีโอมาบอกคุณครูว่าผลไม้ที่เด็กๆนั้นได้ชิมไป มีรสชาติเป็นอย่างไรคะเด็กๆ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ บ๊ายบาย